สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาดูคอนเสิร์ต Bird fanfest 20xx นะคะ วันนี้เราก็เข้ามาในงานแล้วนะคะ ก็จะมี แล้วก็มีของแจกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีสปอนเซอร์มาม่าต้มยำน้ำตกนะคะ รสชาติดีมากเลยค่ะ อร่อยนะคะ ใครที่อยากจะกินก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีรสใหม่ก๋วยเตี๋ยวเรือน้องใหม่นะคะ รสชาติก็แซ่บเหมือนกันนะคะ นี่เราก็จะมาถ่ายรูปกับ standee ของพี่เบิร์ดแล้วก็มีแขกรับเชิญมีพี่ก้องเบลกิน แล้วก็มีโจอี้นะคะ สี่หนุ่มสี่สไตล์นะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะมีพวกเสื้อนะคะ แล้วก็มีของ gift shop ของ GMM Grammy นะคะ แจกอะไร ไม่ได้ถุงผ้าเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูซุ้มอื่นๆกันบ้างนะคะ หลังจากเสื้อผ้าแล้วเดี๋ยวเราไป แถวยาวแต่ละแถวแถวยาวมากเลยไม่ได้ถ่ายสักทีนะคะ ถ่ายด้านนอกนะคะ แล้วก็ถุงผ้าก็ไม่ทันเหมือนกันนะคะ เสียดายค่ะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปซุ้มอื่นต่อค่ะ พอถ่ายรูปตรงนี้เสร็จนะคะแล้วมันจะมีซุ้มใหญ่ก็คือซุ้มไทยประกันนะคะ เราบริจาค 90 บาทนะคะ เราก็จะได้ถ่ายรูปแล้วก็ได้โปสการ์ดด้วยนะคะ ถ้าเราไม่ถ่ายรูปเอาแต่โปสการ์ดอย่างเดียวก็ 40 บาทนะคะถือว่าทำบุญด้วยนะคะทำบุญด้วยกันกับไทยประกันนะคะ บรรยากาศก็คนเยอะมากเลยนะคะ
ขอเชิญท่านผู้ชมทุกท่าน
ตั้งแต่เด็กตัวเล็กๆจนถึงคุณป้าแก่ๆ 90 กว่าก็ยังมีเลยนะคะ มีทุกยุคจริงๆค่ะ มีหลาย gen มากเลยนะคะคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดเนี่ยค่ะเขาก็เรียกเข้าฮอลล์กันแล้วนะคะ แต่ทุกคนก็ยังอยากจะถ่ายรูปกันอยู่เลยนะคะ เพราะว่าคนมันเยอะนะคะ เข้าแถวแล้วมันก็ไม่ทันกันนะคะ ต้องรอคิวนาน นี่ค่ะ เราก็ได้มาถ่ายรูปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ได้โปสเตอร์แบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ไปถ่ายรูปในคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะ ก็จะมี เราก็มาเข้าแถวถ่ายรูปกันนะคะ พอถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมี standee พี่เบิร์ดเราก็ถ่ายรูปสติกเกอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ ไปกรอกแบบฟอร์มนะคะ เพื่อที่จะได้ถุงผ้านะคะ แต่ได้หมายเลขมาแล้วแต่หมดแล้วค่ะ ถุงผ้าไม่ทันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็เสร็จจากนี้เดี๋ยวเราไปเข้าฮอลล์กันเลยค่ะ เราได้ที่นั่งแล้วนะคะ คนเยอะเหมือนกันนะคะ เต็มฮอลล์เลยค่ะ นึกว่าจะว่างนะคะ เดี๋ยวก็โฆษณาแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็จะมีทางพี่เบิร์ดออกมาร้องเพลงนะคะ เดี๋ยวเราก็มาฟังกันเลยค่ะ
ชั้นนำทั่วประเทศ
มาม่าโอเค